ป้อนค่ะ
สบายดีพี่น้อง อาหารแลงเฮามื้อนี้พี่น้อง ลวกผักจ้ำแจ่วนึ่งเอาพี่น้องเอ้ย บ่ได้ลวกดอก
แกงหน่อไม้ เขามาอีกแล้ว โอ้ เบิดหลายเติบเลยเนาะ
ดาดเนื้อพี่น้อง
เอาข้าวกันนะ
เคยลอยเบิดเขา
อยากและจะหายอื้ออื้ออยู่
อยากกินข้าวเลย โอ้ย กินซะ
น้ำมันน่ะเย็นเมี้ยน เมี้ยนก้อนมัน เอาเข้าตู้เย็นเมี้ยนนี่ มาเย็นเอาอีกเด้อน้ำมันน่ะ
มันคายละ
มื้ออื่นเช้ามันจังบ่ได้อัน
ย่านแต่มันหักออกนี่แหละ
บ่ได้ก้อยแจ่วมะนาวจังได๋
ก้อยน่ะก็ยายมันอยากแซ่บ
ก้อยก็ได้อันนั้นแจ่วอันนั้น
แจ่วอันนี้แล้วก็ก้อยโลด แจ่วแห้งไว้กินกับผักเบิด
ไม่หยังอันน่ะ
ตั้งกล้องกันหน่อยให้ย่านเพ่อยู่
ห้ามเอาบ่วงมาให้แม่ดู
ถ้าได้ไปประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง สิเอามา สิซื้อมาอีกอันหนึ่งพี่น้องเอ้ย สิไปเลาะซื้อเอา อยู่บ้านเฮามันบ่มี มีก็มีแต่หัวแบบดึงหิ้วนะ มันหนีบโทรศัพท์ หำ
สบายดีป่ะลุง
หันมายิ้มงาม
น้อง ก่อนมือพาไปหมอ
สบายดีไหม สบายดีป่ะลุง กินข้าวนำลูกอีกแล้ว
อันนี้นะสิมากินน้ำนะ ได้ยินเสียงฮ้อง โอ้ เห็นปากกับๆ มาเลย บ่ได้ใส่เครื่องนะ <laughs> มานั่งเบิ่ง เจ้าบ่ได้ใส่เครื่อง เจ้าอย่ามาเด้อลูก เอาไปใส่ให้แม่เอ้ย
ไปลูกไป ไปใส่เครื่องก่อนไป ไปใส่เครื่องก่อนไป เอาไปใส่เครื่องไป ใส่เครื่องก่อนไป เพื่อนนะ พอก่อนไปนะ
กินก่อนเลยก่อน กินข้าวหุงคือกันนั่นแหละ ไก่ ปลาไก่คือซับ หุงสำนีพอดีกินข้าวเจ้า
แม่ มันจะไปหุงหลายๆ เบิ่งอันนั้นเนี่ยตักเองซอย
โอ้
โอ้ย อ่องหล่อง
อย่ามันข้าง
อับมามามา
มันบ่ได้ป้อนข้าวเบิดมื้อ
โอ้ย ไผว่ารอบเที่ยงเฮาก็ป้อน
ป้อนนะ แต่ข้าวดิบ
กินหกเจ็ดคำ มันก็บ่กิน รอบเช้าก็อีพ่อป้อนเนาะพ่อ
มีแนวกินน่ะ มันเคยกินแนวกินน่ะ มันบ่อยู่ท้องเลยนะ
กูข้างเฮ็ดกิน
มันฮอดบ่มีฮอดเวลาสิเฮ็ด เพราะมันบ่แม่นข้าง
มันหักนะ
ปรุงก็บ่ได้อยู่แอวพี้ สิไปเฮ็ดตอนใด
เอาแซ่บแล้วนะ
แม่มึงได้จ้ะ แล้วนอนเบิ่งมื้อบ่
โอ้ ข้อยก็เฮ็ดอันนั้นอันนี้
มื้อเฮ็ดของกินนะลูก ก็อยากเริ่มต้น
มันบ่กินนะ คันยามมันบ่กินนะพ่อ อันนี้มันอยากเลย นี่มันจังกินนะ
สบายดีป้าลุง สบายดีพี่น้อง มาทำเด้ สบายดีนะลูก
สบายดีจ้ะ
กินข้าวเด้อ กินข้าวนำแม่ใหญ่เงิงเด้อ
สบายดีพี่น้อง
มีแต่ผักได้ เป็นตาแซ่บได้ หมากบวบ เป็นสารพัด ทุกชนิดผัก ผักตำลึงนะ
มันกาดอยู่แล้ว ลูกมีบ่
ปล่อยกลาง
ต้ม
โอ้ย ปิด ส่งปิดแล้ว ปิดแล้ว โอ้ย โดย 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 โดย
จังหันก็จะคุยบุวิท
เพื่อชีวิตนี่นะ
ได้ผักกาดซ่อมเบิดเลย
น่ะ อ่ะ น่ะ ผักกาดซ่อมอ่ะ เบิดเท่านั้นแหละ
เบิดแล้ว
พี่ยังมาซื้อร้านเดิม
ยังสองหมากมาเลยอ่ะนะ
ผักกาดซ่อมเดียว
จักไปหยอกไปไงเลยเด้
คอยได้ดอกเด้อ
อิหยัง
ฝากไข่
อ่ะ มันจะติดขาตัวนี้
เดี๋ยวเช็ดไปทั่วทีบติ
โต๊ะเอาก็ได้แล้ว โต๊ะมาก็ได้
ยาจ้ะ มา เอาขึ้น เมียนเมื่อจังหัน
มาเด้อหลานเด้อ กินข้าวเด้
อ น่ะ หมากบวบนี่
พี่น้อง มากินข้าวนำกันพี่น้อง
หมากบวบ มึงไม่กินนาง
มาแล้วจะกิน เป็นได้ลูก โอ้ย อยากน้ำ ไปอยากน้ำแล้วไปจับกระตุกอีเบนะ
ไปพี่น้อง อิ่มละ
ก็เฮ็ดแล้วลูก
เดี๋ยวสบายดี
มันพุ่งขนาด
สบายดี
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วบ่ อิ่มแล้ว บัดเบิ่งนักหนังแหละ คืนมาฮะ กับมีแนวกินกับกิน
กินข้าวสองเตื้อ เดี๋ยวนี้ให้ได้ ให้เรากินแล้วนะ
อ๋อ ใครเบิ่งตู้เย็นตู้หยอก
สบายดีพี่น้อง เรากินตอนใดคือไว เพิ่นหิวข้าวแล้วเนาะ สงสัยอาหารเที่ยงบ่ถูกปากแล้วมื้อนี้
นี่นะ เพิ่นสิบ่ถืกได้
ว่าอาหารเที่ยง จังหิวข้าวมา
ให้เอาอีกบ่ เอาอีกบ่
เอาอีก เอาอีก ขี่ม้ามาเฮือน
บ่ออก ใช่ด้วย
นี่ออกเองแน่น้ำนี่
คันมันเซาเจ็บคอ
เมี้ยนมื้ออื่น แต่ว่ามื้อเผ็ดลง
ก็สาธุเลย
มึงก็กินผักกินหมี่ก็เลยจะกินหลายสิ่ง มันผิดสิ
เป็นจั่งใดนี่คือมีแต่คายเลย ขมเอาไปคายอยู่นอกพุ้นลูก ไปคายล้างมือพุ้น
หมากบวบนะขม ถิ่มลงล่างมันแม่งแล้วค่ะ อันนี้ถิ่มหั่นละ แล้วงัวมาเก็บมา นั่นนะปองนี่นะนี่นะ ไปล้างมือนี่เด้อ
โอ้ย เบิดหลายคำเลย
นี่ขมอยู่
เก่งๆ โอ้ย อีหลาเซาแล้ว มื้ออย่าไห้เด้อลูกเด้อ มื้อแลงนอนหลับเด้อลูกเด้อ
อยากขมเนาะนาง
มันอยากขมอยู่ครับ
มาเลย มาเลย เออ พอ พอ พอ
หมากบวบแล้วมันอยากขม
โอ้ย เฮ้ย อะไรกันเลย
น้ำผักแล้วนะ อันยุบขนาดนั้นค่ะ
แม่ยุบ
ผักกาดส้มนะคะ
เออ เออ
เพื่อนแม่ยุบ
เออ เออ
หมากบวบมันงามแต่อยากขม
พูด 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 เออ
มันมีแฮงไปเลยก็ไคดอกเนาะ มื้อแลงมันก็สินอนหลับเนี่ย มันกินข้าว
ลูกไว้เนี่ย กูจะข้างเลยนะ ไม่กูจะข้าง
ป้าโถ ลูกเจ้าย่อยย่ำยางอยู่
เอาอีกบ่ เออ เอาอีกบ่ กินหลายกินหลายเลย พอนะลูกเด้อ อย่าแอะเด้อ
เอาเด้อ เอาเด้อ เอาเด้อ
โอ้ย
บัม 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 จัดการ
คนเคยกินข้าวกับของกินเนาะ มันก็ข้าง เอ๊ะ
มันด้วยคุยนะ จัดการแล้วก็อีกแล้ววันเนี่ย โอ้ย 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 โอ้ย
มันเคยเฮ็ดกับท้องอีพ่อเนี่ย เวลามันมาเพื่อทำมันยุ้มแต่ท้องอะนะ ยุ้มไปยุ้มถือบ่อยมันแตกหัวซี้นมันอ่อน มันก็เจ็บดิ
มาใส่ ข้างมันอื้อแบบ อยากขม
เออ หาไม่ไหว เออ เอาเลย เอาเลยครับ
น้ำหมากบวบออกเลยมันขมนะ มันขมจะพางหมากอื้อ
แม่นอยู่
เอากินแล้วหน่วยหนึ่งมันขม
เว้ย ตั้มบ่
ขม
เอ๊ะ ตั้ม เอ๊ะ ตั้ม เอ๊ะ ตั้ม ไปก่อนนะ ไปก่อน
หมากบวบก็คือเป็นขมเนาะ
เอ๊ะ ตั้มอะ
แม่ว่า
นั่นล่ะ
แม่ให้แกงเขียด ใช่ ไปเยอะกูสิแกงสิ
โอ้ย ถือตี
เอามันขม
เรื่องหาเอาแบบนี้
เอ๊ะ ตั้ม
เรื่องนั้นก็บ่มี
กินบ่ข้าวเจ้า
เฮ้ย ตั้มกูบ่ เฮ้ย ตั้มก่อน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  เฮ้ย ตั้มเด้อ เฮ้ย ตั้มเด้อ
อยู่ที่ไปไหน
ยังบ่จักท้อง มันเจ็บมันจ่องครับ จ่องจุกในท้อง
โอ้ กูย่านกระเพาะ
แล้วมันเจ็บปากปาก
กินยาช่วยถือมาให้กูนะ
จุกในท้อง
พี่ พี่ ลูกพี่ เอ๊ะ ตั้ม
กระเพาะเนี่ยนะ
ลอย มาตั้มเลยพี่
พอแล้ว
เกือบไปเอาบ่วงไปจุ่มลง
ไปช่วยเลี้ยงน้ำน้ำ
มันเจ็บจ่องแต่แอวได้ กระเพาะก็ได้ ห้องมันบาดลำไส้ทางในนะ
แอวทั้งกระเพาะมันจ่องเขาว่ามีรันแม่น เป็นอะไรจ้าปากนะ
คือแนวเนาะ เป็นแนวเจ็บแนวปวด
มันก็ง่ายก็จะไปหากินน้ำโคกคันท้องว่างนะ กูสิบอก
เป็นยาเลย
เศร้ากินอะไร
เพราะหักบาดจ้ะ เพื่อกระเพาะสิดีนะ เอาตัวอีช่วยซื้อมาให้นะ กินโลด สามเวลา มึงกินข้าวยามใดกินลงโลด มันเคลือบลำไส้ได้ค่ะ เอาไปกินโลด กูก็อยู่แล้วกูกินแต่เองครับ ได้ ซื้อไปนำเห็นงานซื้อขายอะไร
กินข้าวแล้วละกอกลง
โอ้ย ขม เข้ามาขมค่ะ ไปแค่ถิบนะ
บวบขมมาแพง
หาเรือเอาตัว
อ่อนๆ เข้มเลยนะ ขมเหรอ แม่ว่าให้อันถอกเนี่ยให้อีร้อยแน่ มื้ออื่นนะป้อน
มันเป็นบางหน่วยแม่
ฮะ เป็นบางหน่วยบ่
เป็นบางหน่วย หน่วยนี่บ่ขม
นี่
หน่วยที่บี้กินตัวมันดำๆ น่ะขม
นี่ น้ำหมูมาฝากไหม
ไอ้หน่วย
เป็นบางหน่วยแม่ หน่วยมันกินบ่ได้ขม มันหน่วยได้มันซ้ำมันแห้งแล้วมันขม อีหยัง น้ำหมากบวบ เรียกว่าน้ำอีหยัง
น้ำแล้ว โอ๊บเอามานี่
มีแฮงแน่ อีร้อยกินข้าว
มันก็ผืนนะ อย่างหนึ่งก็มันท้องว่าง มันหาย
มีแฮงยาวๆ หน่อยหนึ่ง มื้อแลงก็จะนอน
โอ้ย
เอาใส่ตู้เย็นเหม็นเด้อนะ เครื่องจังหันนะ อย่ามันบูด อันนี้เอาไปฉีกทิ้ง
เอาพี่น้องเอ้ย พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ
สบายดีป่าลุง
สบายดีพี่น้อง